เด้อครับ ก่อนสิกลับศรีสะเกษครับ ตอนนี้อยู่อำเภอปทุมรัตต์นะครับ นี่ครับ งัวขาน้อยนะครับ มีลูกคู่กับแม่ กำลังท้องครับ นี่ชื่อมะลิครับ นี่มะลิ เกิดสิงหาครับ น่าจะเป็น 28 สิงหา สิ้นเดือนนะครับ ลูกวีโก้2ล้านครับ ครบปีหนึ่งเดือนนี้นะครับ สิงหาคม อันนั้นเป็น KF31 ครับ น่าจะมีอายุหลายกว่าตัวนี้ครับ KF31 นะครับ แดงนะครับ แดง นู่นแม่อยู่นู่นครับ KF31 อันนี้วีโก้2ล้าน สังเกตจากขาครับ นี่คือขาวีโก้2ล้านครับ นี่เป็นแม่พันธุ์ ซื้อมาพร้อมลูกครับ โอ้โห ลูกเพิ่นครับ ดำปื้อๆ อยู่ครับ งัวแม่นี่นี่ตีบ่ไหวนะครับ ต้องจูงเอา ตีไม่กระดิก ค่ำๆ แล้วครับ พร้อมหลอดไฟครับ หลอดไฟไล่ยุงครับ มีทุกที่ครับ นู่น คนน้อยก็มีครับ ไล่ยุงครับ เป็นลัมปีหลายครับ ลัมปี แต่ก็ได้ฉีดยาแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มียาแล้ว มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 2 ครับ สิงหา หยุดยาว 6 มื้อ บ่ยาวนะครับ แป๊บเดียวครับ มื้อหยุดนี่ วันหยุดนี่เร็วคักนะครับ แป๊บเดียว อันนี้เป็นแม่พันธุ์ของ KF นะครับ ให้ลูกงามครับ ลูกสามสี่ตัวครับ ลูกงาม